สวัสดีจ้า
ครับ
อ้าวเป็นจังไดฝันหยังบ่
เป็นเลขเป็นเบอร์ดอกสามนะ
บ่พอสิฝันแม่นบ่จ้า
บ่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 มันมัน จังได๋บ่ฝันในช่วงนี้เนี่ย
อืมค่ะ
ฝัน บ่บ่บ่เข้าดอกมันบ่แม่น
อืมเอาเลขสูตรเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
จ้าค่ะ เป็นจังไดงวดนี้เฮามาฟันเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังในเปียง เอาโค้งสุดท้ายเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิลืม
ก็ เดี๋ยวเปิดสมมุติว่าก่อนมันสิ บ่บ่ถือ
จ้า
แต่ว่าเอาเอาแต่ตัว ตัวนี้เลขเขาก็ให้ไปแล้วนะให้เพิ่นเบิ่งในตารางให้ในที่เขาขีดเส้นใต้เนาะ
จ้า
โอ้ ถือตัวนี้พอดีสามารถเอ้ยบ่อยากพลาดงวดนี้
อืม เป็นจังไดค่ะ ตัดออกแล้ว
เออ
เน้นตัวเน้น
มันมีสายลับมันมีสายลับมาให้พอดี
อืมค่ะ
เอาเข้าพอดีเลย
ตรงกันเลยติจ้า
แม่นแม่นแม่น
แสดงว่าเลขทั้งสายลับนี่แม่นแม่นบ่
สามงวดแล้ว
โอ้แสดงว่ามีหม่องมานี่แหละเนาะค่ะเซียนเพิ่นก็ดีอย่างหนึ่งคือเพิ่นติดต่อกันพูดคุยกันแล้วก็แนวทางแชร์กันแม่นบ่จ้า
แต่ เอฟ ซี นี่ล่ะก็อยู่ในไลน์คือก็คือเฮาคุยกันนี่ล่ะ
จ้า
เลขลับเลขหยังอยู่นี่เบิด
อืม โอ้ค่ะก็เว้าสู่กันแบ่งปันกัน
แม่นปรึกษาอันแห้งบ่แห้งจังซี่นะ
โอ้คือเอ่อความมาแรงบ่จั่งซี้นะหรือว่าเลขมันดังบ่ตัวนั้นตัวนี้จั่งซี้บ่ชนกันบ่จั่งซี้บ่จ้ะ
แม่นแม่นแม่นก็คือเซียนปรึกษากันนี่ล่ะเป็นจังไดเขาก็ปรึกษา
อืม จ้า
กันปรึกษาเฮาเฮาก็ปรึกษาเขาเนี่ยแลกความคิดเห็นกัน
อืม ค่ะ ผู้เฮ็ดสูตรเนาะ โอ้จ้ะจ้ะ
ครับ
อืม ก็คือคลิปนี้เราสิมารวมให้เบิ่งให้ฟังว่าตัวใดสิฟันให้สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะ
บ่ บ่รวมแล้วตอนมันบ่รวมแล้วบ่รวมแล้วก็เฮาก็เขียนสามตัวแล้วเฮาก็ตัดเขียนเขียนไปโลด
โอ โอเค โอเค อันนี้คือโค้งสุดท้ายเนาะ เอามันมีเลขลับมาพร้อมเนาะ โค้งสุดท้ายทางเซียนจ้ะ
ครับ คือคือถือแล้วล่ะเลขเฮาอ่ะ
อืม จ้า โอ้ แสดงว่าทาง
ไป
จ้า
ไปก่อนเอาเอาไปก่อนเดี๋ยว
มา
มันไกลมือมันสิซื้อบ่ได้เด้
จ้า ไปก่อนเด้อค่ะ รวมไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้
ขนาดขนาดเสี้ยนเสี้ยนก็ได้ใบเดียว
โอ้โอ้ ค่ะ เอ้า จั่งใดก็ยังได้อยู่ใบหนึ่งเนาะ จ้ะ
อันนี้บนล่างเด้อบนล่างเลยเด้ออย่าไป หาพี่หางน้องเด้อ
จ้า บนรางเด้อจ้ะ จัดบนรางเด้อ
เอาหางเดียวก็คือ ห้าสามศูนย์นี่แหละสามห้าศูนย์นี่แหละสามห้าศูนย์บ่ผิด
อืม สาม สามศูนย์ห้า สามห้าศูนย์แม่นบ่
แม่นแม่นหางเดียวกลับไปกลับมาน่ะเอาศูนย์ไว้กลาง
อืม สามศูนย์ห้า จ้ะ
บอกว่าตำแหน่งบอกว่าตำแหน่งผู้ใดเด้อเนี่ย
โอ้ สามตัวแตกนี่แม่เนาะ
เอาก็ตัด สามหาเสียวอยู่บ่
จ้า เอากะอ่านต่อยไว้แน่จ้า
เอาตัดตัดไปในใต้ในเลขนั่นแหละตัดไปเลยเอาศูนย์เลยนะ
ก็คือศูนย์ห้า ศูนย์สามแล้วก็สามห้าแม่นบ่จ้า
ครับอันนี้คือจะไปมันครบซื่อๆดอกแต่ว่าตัวแท้ๆตัวแท้ๆนี่
จ้า
ปัดไปเลยหาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียว
อืม เม็ดเดียวโคโลพี่น้องฟ้าวไปจับมันสิซื้อบ่ได้ไปมุดขี้ดินแก่นไว้ก่อนมันสิเข้าโครงการคนละครึ่ง
อ่าอ่านั่นแหละถ้าถ้าวิ่ง วิ่งกับวิ่งคือเก่าห้องวิ่งศูนย์ห้อง
จ้า วิ่งก็คือเน้นศูนย์จ้า
เน้นเน้น
อืม
จะแลนลมเด้อพี่น้องนำเลย
อืมแสดงว่าโอ้ค่อนข้างสายมาสายลับนี่ชนกันสนั่นหวั่นไหวแสดงว่า
นั่น
มีได้เฮ
นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
อืมเพราะว่ามีเลขสายลับมาประกบพร้อมเนาะ
เปลี่ยนเข่าปั๊บเลย
โอ้ค่ะ
ก็จะเห็นก็เดี๋ยวว่าโอ้
ตรง
แม่นแล้วอันเดียวกันว่าซั่นนำเลยว่าซั่น
อืมจ้าแต่ว่าก็อันอันนี้คืออันฟันโค้งสุดท้ายเนาะให้เม็ดเดียวแข็งๆสำหรับผู้ทุนน้อย
ครับ
แต่ว่าถ้าอย่าลืมเด้อลางเป็นลางเป็นบนเป็นบนที่ลงคลิปไปก่อนนั่นก็ถ้ามันมักก็ต้องจัดไว้เด้เนาะค่ะทิ้งปะบ่ได้เด้
ครับ แต่ว่าอันล่างอันตัวที่ว่าเน้นนั่นให้หกสองก็มักคือเก่า
จ้า
เอาก็ต่อยไปไปหน่อยๆก็ได้เอาก็มาเน้นตัว
จ้า
ตัวตัวนี้หนักๆตัวบนและล่างก็ต่อยไว้เนาะ
จ้า ค่ะแม่นอยู่ดอกก็อย่าทิ้งอย่าปะให้ต้องต่อยไว้เด้อเนาะ
แม่นแม่นนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามตัวนี่แหละนำไปโหลดพี่น้อง
สาม สามศูนย์ห้านี่ล่ะเอาสามตัวแตกเลยเด้อค่ะเซียนงวดนี้ให้ได้ว่าเฮแน่
ไว้ บ่จับเลขมาตัวเดียวกันเนาะจักสิว่าจังได
แม่นอยู่ค่ะหลายสายมาก็สายลับชนกันก็อย่าลืมเด้อค่ะเพราะว่าทางเซียนเพิ่นก็มีหลายทางช่องทางเนาะพูดคุยกับหลายๆเซียนแลกเปลี่ยนความคิดกันก็เลยได้มาชนกันตัวนี้
มีแต่ซุ่มอยู่ประเทศนอกพุ่นนะ
โอ้ค่ะโอ้สายลับจากเมืองนอกพุ่นตัวนี้
ไปอิสราเอลก็อยู่นี่ดิเดี๋ยวนี้
อืม โอ้หลายสายตัวนี้ จ้า นี่ละ
โอ้ย
จ้า เออถันมันจังว่าจังไดผู้ใดอยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากติดต่อเซียนทางไลน์ก็คือเก่าเนาะ คิว อาร์ Code นี่สิให้ไปคือเก่าคันแม่นผู้ใดอยากสอบถามโดยตรงเนาะ
ครับครับครับ
โอเค
เนี่ยตัวเดียวเป็นของมาแล้วเอานำไปโลด
จ้าค่ะโอเคโอเคค่ะเซียนบ่รบกวนเวลางวดนี้ก็ปังๆเด้อค่ะ
ครับครับขึ้นว่าเอาแม่นแม่นมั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 น
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับครับ
อ้าวพี่น้องสาบนาจะทวนตัวเลขของทางเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะโค้งสุดท้าย มีที่เด็ดจ้ะเพิ่นได้มาจากสายลับเมืองนอกชนกันสนั่นหวั่นไหวที่เพิ่นปล่อยไปตั้งแต่ต่องวดแล้วจ้ะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเลขสายลับลับเมืองนอกเด้อจ้ะยังคงเป็นวิ่งศูนย์เนาะค่ะเน้นไปที่ศูนย์บนล่างสามศูนย์ห้าในเม็ดเดียวโคโลตัดให้คือศูนย์ห้า ศูนย์สาม สามห้าแต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ฟ้าวไปจับไว้เพิ่นว่าก่อนมันสีอันสีดังพะนะพะนะแสดงว่าเพิ่นเด็ดคักค่ะเพิ่นได้มาคือสายลับนั่นล่ะเพิ่นเว้ากันหลังไมค์เนาะจ้ะคันผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นทางอ่าไลน์กะนั่นนะคะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปเด้อเป็น คิว อาร์ Code ทางเซียนหนองคายโดยตรงจ้ะสาบนาปักให้อยู่ต้นคลิปจ้ะ สำหรับนี่ปล่อยตั้งแต่ต่องวดจ้ะ ชุดเต็มปล่อยต่องวดก็ยังคงเดิมพี่น้องจ้าเพิ่นตัดให้กันนี่แหละค่ะปล่อยต่องวดสามศูนย์ห้าเพิ่นก็ยังคงเดิมแต่วิ่งบนล่างก็เอิ้นวิ่งอันนี้ชุดบนเด้อค่ะศูนย์กับเก้า ก็ยังคงเดิมค่ะชุดเต็มเพิ่นเด้อค่ะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ก็ยังคงเน้นไปที่สามศูนย์ห้าจ้ะสำหรับชุดนี้เป็นชุดล่าง อันนี้เลขล่างเด้อจ้ะ ล่างอย่างเดียววิ่งไปที่หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเน้นๆคือหกสอง ไปกับน้ำเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ชุดล่าง จ้ะ กะฟังให้จูฟังให้เข้าใจว่าสาวนาว่าจังไหนแน่เนาะจ้ะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายกะเม็ดเดียวโคโลจ้ะตัวนี้เลยค่ะแคปหน้าจอจ้ะ ผู้ใดมีเด็ดๆกะ จัดเลยเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นงามอยู่จ้ะสามศูนย์ห้า นี่ล่ะภายในสามตัวเนี่ยศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์และสามห้าห้าสาม แต่เน้นหนักไปที่ศูนย์ห้า โอ้เมื่อกี้ออกศูนย์หกแล้วงวดนี้มันสิมาศูนย์ห้าอีกบ่บักศูนย์คือมาเฮงแต่น้อค่ะ เอาเฮงๆปังๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆกด อ่าเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายทางเซียนหนองคายเพิ่นยุมมาแข็งๆแล้วคือสามศูนย์ห้าเม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้ะ เอาขอบคุณขอบคุณเซียนหนองคายจ้าขอบคุณขอบคุณสายลับอ่าทั้งเมืองนอกเนาะค่ะสายลับต่างๆที่เพิ่นได้ประชุมสายคุยกันแล้วก็ได้เน้นๆตัวเดียวคือสามศูนย์ห้าขอบคุณขอบคุณสู่คู่สู่คนวันนี้ปังๆรวยๆค่ะไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า